ที่งาน พี ที Magneton Racing Series รายการ Songkla Grand Prix นอกจากจะมาดูรถแข่งแล้วเรายังมาดูอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาดูรถแข่งแรลลี่คันจริงๆนะฮะ มีหลายรุ่นมากมายแม้กระทั่งรุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ดูมาดูได้ที่นี่ฟรีๆเลยครับ รถแข่ง Dragster ฮะมีมาให้ดูแบบนี้หลายคันเลยนี่ เก่งการยางนครศรีธรรมราชนะ หรือนี่เลยโอ้โหรถหน้ายาวนี่ฮะเขาก็มีมาให้ดูเหมือนกันนะครับ นี่คุณมาถ่ายรูปคันจริงได้เลยนะฮะแล้วก็นี่โอ้โห นี่คือระดับแชมป์ทั้งนั้นฮะนี่เห็นไหม สวยงามมากมายดูได้ฟรีที่นี่เลยครับหรือถ้าคุณอยากจะช้อปปิ้งนะอย่างอย่างเลยนี่มียางนะครับมีเสื้อผ้าจาก Nexter มีอุปกรณ์เบรกนะคลัตช์ก็มีจักรยานไฟฟ้าก็มีบูธของ พี ที นะนี่มีกิจกรรมให้เล่นมากมายอุปกรณ์ตกแต่งเยอะแยะไปหมดครับรับรองได้มีตังค์เท่าไหร่ก็อาจจะไม่พอได้นะจ๊ะหรือถ้าคุณกระหายน้ำครับคุณแวะมาที่บูธพันไทยหรือบูธ Coffee World ก็ได้ครับเขามีมาเสิร์ฟให้แน่นอนครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับหรือถ้าคุณอยากซื้อรถใหม่ครับอย่าง Ford Everest Ford Ranger หรือว่าจะเป็น Isuzu Mu X ที่นี่เขาก็มีให้จองนะจ๊ะหรือคุณจะมาที่โซน Speedtopia นะครับที่คุณจะได้ดูรถที่คุณหาดูได้ไม่ง่ายเลยนะครับ Fiat ตัวนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะฮะ Ford Mustang โฉมแรกครับ หนึ่งเก้าหกห้า นี่ Toyota Celica สาม S Beam นะนี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ Toyota จี อาร์ Supra นะครับในรหัส เอ เก้าสิบ ก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกัน Mini John Cooper Works อี วี นะหรือว่าจะเป็น Tesla Model Y Juniper นะครับหรือว่าตัวสุดๆ อย่าง Porsche Taycan Turbo S Lotus Elan Plus ทู คันนี้ก็มีให้ดูนี่คลาสสิกสุดๆ Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ Truck วี แปด นะโหเครื่องกระหึ่มมากนะครับรุ่นปี หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือว่าจะเป็นนี่เลยรุ่นใหม่ๆอย่างตัว Lamborghini Huracan Evo นี่ก็มีให้ดูด้วยเช่นกันนี่มาดูใกล้ชิดแบบนี้ได้เลยที่งานนี้เท่านั้นฮะการแข่งขัน balance bike แบบนี้นะครับหนูๆกำลังแข่งอย่างนี้เลยโอ้โห สู้ๆครับสู้ๆนี่ แบบนี้ก็มีให้ดูด้วยเช่นกันครับรายการนี้มีให้แน่ๆฮะนี่แหละครับมาดูรถแข่งครับแต่ไม่ต้องดูแต่รถแข่งครับมีอย่างอื่นให้ดูอีกมากมายเลยนะครับแวะมาได้เลยครับที่ Songkla Grand Prix ครับปีนี้ใครไม่ทันปีหน้าเชิญมาได้เลยนะครับช่วงปลายปีแบบนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ